แขลอยนนำทุกคนแ <laughs> ขตุยล <laughs> อยนำหำนำกันเด้อทุกคนเด้อือนประเด็นหอยแล้วทุกคนหน่วยบักใหญ่ช่องนวยช่องนวย สวยน่ัสดีเด้อทุกคนเด้อมาพบกับเสียงหนังอื่นสาราเด้อมื่อนี้มาลงมาหางมหอยแต่มือจันนบเว้นหนังอื่นอันนหนอยู่น้องจ้าไม่ใช่นั้นไม่ใช่ในแง่ใหม่นะหน่อยพดหน่อยพดบ่กนงอหอยน้ำซาลาเด้อทุกคนเด้อสบายดีจ้าสวัสดีทุกคนสวัสดีเด้อสวัสดีสบายดีครับทักน้าเห็นบ่ ไม่มีไม่มีอะไรนนกอไผ่เขะลอยน้ำเป็นแหบคนกิเล่นปลาเขะเลยให้เขะลอยคนเดียวเห็นบ่ไปหาสะเอินก็อนเด้๋ยุกคกได้บ่ เยยบนังมากี้หอยมากี้หินเห็นปะเห็นไหมคะสาวเอินีงมหอยคองสาวลาวด้วเอาไปสิจ้ะค่อยน้องไปน มาหนี้อาจีพแปลกๆดไงทุกคนมาอาบน้ำช่างมามางมหอยเลยนี่แหละเลยหน่วยหนึ่งแปลกๆใหม่ๆแน่นะหยองหยองหยัดใจบัตรจะเอาของคัดลายัดใสจบัตรจ้าอุ้มโตจ้ะ เห็นปะเห็นปะนอือมามาอาบน้ำอยู่น้องเฉินอีเลิศคนน้องฮะหน้าหน้าหน้าลุ่มเฉินมีหน้าสอง สองสองเถียงสองนาสองนาเทียง,ง,ง,งก็มีสองน้องก็มีสองเนาะอันนี้จะเป็นหน้าเก่าเดอหน้าแต่ข้าวแต่พอแต่แมบ่บนเห็ดข้าวทีน,นี้เป็นนักปุ่งแล้วตะกนุน <c oughs> มันหน่อยมันเบิงทุกคน <laughs> มัวหน่อยอยืนเบิงเจ้าของมันแบบเขาเห็ดยังงวงมัวหน่อยปะเห็นบ้างามันน้ยเห็นเห็ดยังกันเด้มันวบบโอ้ยทำคลายง่ายหนึ่งทุกคนคลายก็บ่ได้ใช่ปะ đẹp nám lại cái mười lại bậy này không thấy nó nó mờ nữa mấy này อ้ามหนักมันเนาเขียวคุสดเองึด่ยังไัง้วเอ๊ะก็จูบะฮึฮึกเพี้ยน อากกระตองตีเออไปเลย อยากเห็นมังุรไล้เลยกับยกันลูกสืบูลูกลูกบูลีกบูนมาฮูกทำทุกคนฮุกหดฮุกหมดไม่ฮุกได้โอกค แดดแดดแดดทุกคนแดดแหงแห้งน้ำนำตาแดดโอ้ยมันคือหมื่นแช่ไหมเอินหมื่นบะอืมมันหมื่น

ยาแล้วเอาไปนะไม่ได้ยาเนาะเห็นหนูมันจะยิงกันหนูเหตุผลที่ ว่าักหือเยิงนั้นยฮ็นดทุกคนเมื่อยเมื่อยเด้ทุกคนเรนงนักไดนแต่ว่าบรดิเรนแต่รุนระเริคนแต่ยังจะแต้ข้ายังหน่อยกัแหละแล้วกบมาย่อนยยกย่อนยยกอาบน้ำ ถ้าผ mm ู hmm. ้ได้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากก็ไลค์ก็แชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งกระต้เตือนเนาะสำหรับมันี่เซยิงกับเซเอิ้นกับชิดเล็กโอโตลาก่อนเนาะมานาพอกันหมาจ้าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย